กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมไปตัดผมมาใหม่แปลกๆตาก็วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับสต็อกรถที่สาขาพิมายต้องบอกว่าตอนนี้แน่นมากนะครับทุกๆท่านเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยออกรถกันเยอะแล้วก็เทรลเลอร์ใกล้จะหยุดวิ่งแล้วนะครับเขาก็เลยรีบขนรถมาสต็อกเยอะมากครับเยอะมากก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีรถรุ่นไหนแล้วท่านอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนนะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันมันมีรุ่นไหนมาบ้างเพื่อที่จะได้ทำรีวิวให้ทุกท่านที่อยากดูนะครับผมแล้วก็มันจะมีรถคันที่แต่งแล้วด้วยนะครับใส่แม็กหลายคันมากเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ คันนี้ก็เป็นตอนเดียว แอล ดี เอ นะครับ ใช่ไหมดูจากล้อใช่ไหมฮะ <laughs> นะครับคันนี้ก็ไปเปลี่ยนใส่แม็กเป็นตัว แอล ดี เอ มานะครับเป็น ลูกค้าแบบว่าเขาเรียกอะไรคันนี้ไปขายของตลาดนัดนะนะครับไปขายของตลาดนัดลูกใช้ส่วนตัวไม่ได้ไปบรรทุกหนักลูกค้าก็เลยให้ใส่ตรงนี้เพื่อให้การดูแลเนี่ยง่ายขึ้นกว่าตัวล้อกระทะ นะครับนะ แล้วก็อันนี้ กำลังแต่งอยู่อีกสองคัน นี่ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตัว Z คันหนึ่ง แล้วก็เป็น แอล ดี เอ คันหนึ่ง เอาเมื่อเช้าทำไมไปทางนั้นล่ะ เมื่อเช้าไปทางนั้นล่ะ อ๋อทำสีเนี่ย นี่ ตัว Z นะครับสีขาว คันนี้นี่ แอล ดี เอ มีอะไรแตกต่างกันไหมทุกๆท่าน เหมือนกันทุกอย่างเลยไหม นะ มองงี้ไม่รู้นะครับมองงี้ไม่รู้นะอยู่ที่ถ้าข้างหน้านี่ก็คือต้องดูที่ไฟ ตัดหมอกนะครับถึงจะรู้นะถ้ามองงี้จะไม่รู้เลยครับ ไป เราไปดูนี่สต็อก จอดเต็มโรงจอดรถมีข้างหลังอีกนะ นะครับเดี๋ยวจะดูกันซิว่าจะรีวิวรุ่นไหนดีวันนี้นะครับมา ให้คุณผู้ชมเลือกกันก่อน นี่คันนี้ใส่ แม็ก ที อี สามเจ็ด รีวิวไปเมื่อวานแล้วนะครับคันนี้รีวิวไปเมื่อวานแล้วนะเป็นเกรด Z ใส่ตัว แม็ก ที อี สามเจ็ด ยางนิโตนะครับ นะแล้วก็คันนี้เป็น แอล ดี เอ สีดำเป็นแคปนะครับ ตัวนี้ราคา หกแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนเดียวเครื่อง สามพัน นะครับ ราคาอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัว Z สีดำ นะครับทำคลิปรีวิวตัวเปล่าไปแล้วเดี๋ยวรอดูตอนเปลี่ยนแม็ก สำหรับคันนี้นะครับ อันนี้เป็นสี่ประตูตัว S สีบอลเงินนะครับสี่ประตูตัว S สีบอลเงินอันนี้เป็นตัว แคป Z นะครับแคป Z เตี้ยนะแคป Z เตี้ยแล้วก็อันนี้เป็น นี่ครับ แอล ดี เอ สีขาว เมื่อกี้มีสีดำใช่ไหมนี่สีขาว นี่ครับ แล้วก็คันนี้นะครับ อ่า สี่ประตู แอล ดี เอ เตี้ยนะครับ อันนี้จัดทรงมาหล่อมาก คันนี้ต้องรีวิวบอกเลย ดู แม็กห้ารูด้วยนะครับ หน้าเชิดด้วยนะครับ คันนี้เดี๋ยวมารีวิวนะครับ อันนี้เป็น S สีขาว อันนี้เป็นตอนเดียวสีเทาดำนะครับ ทุกๆท่านนะ นี่แล้วก็โซนเนี้ยจะเป็นตัว S ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ ก็จะมีตอนเดียว แคป หกแสนห้าพัน ตัว S นะครับ ตัวนี้สี่ประตู S นะครับ ใครต้องการกด ซี เอฟ มาเลยครับ <laughs> เหมือนไลฟ์สดเลยไหมขายเสื้อผ้า แต่ทำไม่เป็น <laughs> นะครับ ซี เอฟ ได้นะ โอนมาเลยนะ เงินสดก็ได้นะ เงินจองก็ได้นะครับ เซลล์ต้นรับ ซี เอฟ หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Z สีบรอนซ์เงินนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Z สีขาวใส่แม็ก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยก้านมันจะเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนึง ว่าสเปคยางเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะ นี่ผมให้ดูถ้าไม่เปิดไฟวิธีการดูนะ ถ้าตัว แอล ดี เอ เนี่ย หลอดไฟตัดหมอกมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเห็นหลอด แต่พอมาเป็นตัว แอล อี ดี เนี่ยมันจะเป็นเหมือนโคมแก้วอะ คล้ายๆกับโปรเจคเตอร์อะ เหมือนลูกแก้วอะฮะ เนี่ยนะ ถ้าสมมุติว่าเวลาที่ไม่ได้สตาร์ทรถก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสตาร์ทรถไฟ เอ้ย เปิดไฟอะ มันจะชัดกว่า เพราะว่าแสงไฟมันจะเป็นขาวกับส้มชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลย นี่ แล้วก็ด้านหลัง ก็ต้องบอกว่าล็อตนี้ก็เพิ่งมาลงจากเทรลเลอร์ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรอ พี เอส แล้วก็จัดแจงเอาเข้าที่จอดรถนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นโซนของพี่ใหญ่เขาจอดอยู่นะครับ ซึ่งเป็น X Series เอ้ย X Series นะฮะ <laughs> นะ คันนี้ก็เป็น X Series นะครับ X Series สี่ประตูนะ เกียร์อะไรไปดูซิ จริงๆมันดูกระดาษที่ติดข้างบนก็ได้นะ นี่ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ครับผม เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็จะมีสปีดตัวเตี้ย X Series Speed ตัวเตี้ยนะครับ สีขาว เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาท ถ้าเป็นสีดำนะครับ จะมีอยู่แค่ เอ้ย จะเพิ่มราคา เจ็ดพัน ท่านสังเกตดูนะ โซนนี้จะเป็นโซน X Series ถ้าส่วนใหญ่ ไม่มีสีอื่นเลยนะครับ X Series ไม่มีสีอื่นเลย บอลเงินอะไรก็ไม่มี ก็ต้องบอกว่า X Series อะครับผม ก็คือเขาจะมีแค่สองสี คือเป็นสีขาวกับสีดำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นสีขาวธรรมดานะครับ ถ้าเอาสีดำต้องบวกเพิ่ม เจ็ดพัน แน่ๆๆ พี่พี่ฝากไปไว้ที่โต๊ะหน่อย อ่า ตัวเตี้ยจะเป็นสีขาวธรรมดานะครับ ถ้าเป็นสีดำบวก เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยราคาตั้งต้นมานะจะเป็นราคาสีดำ ถ้าเอาสีขาวเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวมุกนะครับ จะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน นะ ให้เข้าใจกันตรงนี้ ถ้าสมมุติเอาง่ายๆถ้าเราตั้งราคารถไว้ที่สีดำทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงนะ สีขาวตัวเตี้ยจะลด เจ็ดพัน สีขาวตัวสูงจะเพิ่ม เจ็ดพัน เพราะว่าตัวสูงเขาใส่มาเป็นสีขาวมุก นะครับผม แล้วก็นี่ X Series นะครับ สีดำ อีกคันนึง คันนี้เป็นเกียร์อะไร คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับทุกทุกท่าน เห็นไหมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ อ่า นู่น แล้วก็มีอ่า X Series แคปสูงสีขาว จอดอยู่ด้านนี้ นี่ สีขาวเกียร์ธรรมดา นะครับ แล้วก็จะมี แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงิน เมื่อกี้มี แอล ดี เอ ขาว แอล ดี เอ ดำ แล้วก็บรอนซ์เงินครบสามสีเลยนะ ซึ่ง แอล ดี เอ เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน ถ้าเอาสีบรอนซ์เงินหรือสีดำเนี่ยเราต้องเพิ่มราคาไปอีก เจ็ดพัน นะครับ ฉะนั้นก็มีทั้งหมด สาม สีตัวจริงที่เราเห็นเมื่อกี้เลย นะครับ อยากให้รีวิวสีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น X Series อันนี้แต่งเสร็จแล้ว นะครับ นี่ใส่ตัวจานรองสีดำ นะครับ มีโลโก้ D-Max สีแดง นะครับ เพิ่มความดุดัน คันนี้ก็ แอล ดี เอ สีขาว นะครับ คันนี้ก็จะเป็น X Series X Series เยอะไหม หนึ่ง สอง สาม ประมาณ หกเจ็ด คัน นะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็นของตอนเดียว นะครับ ของตอนเดียวทั้งหมดเลย ก็ของลูกค้าเซลต้นก็จองตอนเดียวไว้หลายคันอยู่นะครับ พร้อมอ่ะ พร้อมส่งมอบเลยตอนเดียวตอนนี้ครับ พร้อมส่งมอบเลย แต่ก็จะมีคันที่ต่ออุปกรณ์ คอกแหนบเพลาลอยชุดใหญ่อยู่ ก็ไม่แน่ใจว่า จะได้ปล่อยทันภายในปีนี้ไหมนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ปล่อยทันจริงๆ ก็คงจะเป็นช่วงต้นมกรา เพราะว่าเพิ่งทำสัญญาไฟแนนซ์ไปเมื่อวันจันทร์ นะครับสำหรับคอกแหนบเพลาลอย ก็ใส่เต็มเหมือนกันคันนั้นนะครับ ดามกระบะนะ นี่คันนี้ก็จะเป็น Highlander แอล ดี เอ นะครับ สีบรอนซ์เงิน นะครับ สี่ประตูนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นแบบนี้ถ้า Highlander แอล ดี เอ นะ ราคารถก็ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ซึ่ง แอล ดี เอ ก็เคยทำคลิปรีวิวเปรียบเทียบตัว Z ไปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้ นะ สวยไหมไฟไฟโปรเจคเตอร์ นะ ส่วนคันนี้นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่รถพนักงาน หลายๆท่านถามว่า ทำไม พนักงานไม่ใช้ อีซูซุ นะครับ ก็ต้องบอกว่า พนักงานใช้รถเก๋ง อีซูซุ ไม่มีรถเก๋งนะครับ ถ้ามีรถเก๋งก็ต้องไปย้อนซื้อรุ่นเก่าๆ Vertex นะครับ ถึงจะเป็น อีซูซุ นี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ปล่อยเขาถอยไป นะครับ เนี่ยอยากดูรีวิวคันไหนดี นะครับ อยากดูอัตราเร่งไหมเครื่อง สามพัน อะไรอย่างเงี้ยศูนย์ถึงร้อยนะครับ ประมาณไหนมีอยู่นะทำได้อยู่นะครับ เพราะว่าแต่ว่าต้องเป็นคัน V-Cross นะ เพราะว่ารถทดสอบของสาขาเซลต้นเนี่ย จะเป็นคันนี้ไง ที่เป็น มิว เอ็กซ์ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ที่ให้น้องส้มทำคลิปไปฮะ จะเป็นคันนี้ นะ นี่แหละก็ประมาณนี้นะครับ ก็ที่พาเดินดูในสต็อกก็มีบนโชว์รูมอีกนู่นรถทดสอบจอดอยู่ข้างหน้านู่น V-Cross นะครับ ก็อยากให้ทำคลิปรีวิวเจ้าตัวไหน หรืออยากได้ข้อมูลการใช้งานตัวไหนเป็นพิเศษก็ คอมเมนต์มาละกันนะครับ คุณผู้ชมทุกๆท่านเนาะก็ เดี๋ยวเซลล์ต้นน่ะจะทยอยทำรีวิวให้ดู นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องของเซลล์ต้นอีซูซุด้วยแล้วกันครับผม สวัสดีครับ